สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับถุงมือผู้รักษาประตู Nike Vapor Grip 3 นะครับ ปกติเนี่ยในคลิปนะครับในคลิปที่ผ่านมาหรือว่าชื่อคลิปอะผมบางทีผมก็อาจจะพูดว่า รีวิวพรีวิวบ้างนะครับแต่นี้ผมจะใช้คำว่ารีวิวนะครับ รีวิวเพราะว่าผมเอาไปใช้มาแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเราก็จะมา รีวิวว่าใช้มันเป็นอะไรยังไงแล้วก็ข้อมูล detail อะไรนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ packaging นะครับ packaging ตัวนี้นะครับ มันตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับเป็นปี 2019 ซึ่ง Nike สีนี้นะครับ จะเป็นตัวเดียว ที่ผมเห็น Alisson ใส่นะครับสี ผมถ้าจำไม่ผิดผมเห็นว่าน่าจะใส่แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะครับใส่นัดชิงนะครับ UCL ตอนที่เจอสเปอร์นะครับผมก็ เป็นสีเดียวสีนี้เลยนะครับ แต่ของ Alisson เนี่ยน่าจะเป็นตัว promo นะครับก็คือ โฟม 6 มิลซึ่งตัวนี้เป็น นะครับเป็น โฟม 3 มิลนั่นครับนะครับก็คือตัวท็อปแล้วนั่นแหละนะครับ เราไปดูข้างในนะครับ โอเค ข้างในนะครับก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ มาให้เป็นซองนี้ นะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เปิดออกมานะครับ ขออนุญาตเก็บไปก่อน นะครับ ก็จะเป็นตัวถุงมือนะครับผม นี่ผมเอาไปใช้มาแล้วนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับแล้วก็จะเริ่มอธิบายนะครับ ตัวนี้นะครับ มันใส่ ยากไหมก็กลางๆถือว่าไม่ได้ยากนะครับไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถก ประเด็นกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ Nike นะครับ โอเคเรียบร้อย โอเคครับ มา ดูให้ดูความมึนหนึบนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ใส่ข้างเดียวก็พอนะครับเรามาเริ่มกันที่สายรัดกันก่อนเนาะสายรัดนะครับเป็น สายรัดทบเดียวนะครับผม ก็ ติดแปะอย่างนี้สะดวก นะครับ โอเคนะครับ ข้อมือนะครับผม ข้อมือนะครับเป็นผ้ายืดนะครับ เป็นข้อมือผ้ายืดนะครับ ยืดใส่ได้นะครับ ตัว body นี้นะครับ Swoosh Nike นี้ body ทั้งข้างหลังนะครับ เป็น โฟมนะครับ ตัวนี้ชิ้นนี้เป็นโฟมเลยนะครับ เป็นโฟมนุ่มๆนะครับ Nike จะทำเป็นแบบคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนโมเดลรูปแบบอะไรมากนะครับ ส่วนด้านตรงนี้นะครับ จะเป็น neoprene นะครับ ซึ่ง เมื่อ 2000 น่าจะเริ่มปรับมาตอน 2018 แล้วน่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นผ้า อันนั้นผมไม่มั่นใจว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ นะครับ โฟมนะครับ เป็นโฟม ACC นะครับ All Condition Control นะครับ 3 มิลนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ wrap มายันนี่เลยนะครับ wrap นิ้วโป้งนะครับ นะครับ การตัดเย็บนะครับ ก็เป็นนิ้วแบนนะ ผม นิ้วแบน2นิ้ว นิ้วกลมเหมือนอารมณ์เหมือนการตัดเย็บแบบ ผมว่ามันคล้ายๆกันอะการตัดเย็บแบบไฮบริดของ Puma One นะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่า Nike นี่ จะเป็น signature การตัดเย็บแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือว่า เรื่อง ความทนนะครับ ความทนก็ผมมองว่า Nike เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับหญ้าเทียมเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนเล่นหญ้าเทียมนะ มันค่อนข้างไปไวมากนะครับ ดูสังเกตว่าโฟมนะครับ แต่ มันไปไว โฟมมันไม่ดีหรืออะไรยังไงนะครับ มันโฟมมันดีมากนะครับ ผมมองว่ามันดีกว่า Adidas ด้วยซ้ำนะครับ คือ สำหรับคนเข้ามาใหม่หรือคนที่ติดตามนะครับเพิ่งมาติดตามผมนะลองเข้าไปดูได้ส่วนใหญ่ผมก็จะรีวิวแต่ Adidas นะครับ ไม่ได้ใช้ Nike สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Nike อ่ะ ผมว่าโฟมมันโอเคกว่า โฟมโอเคกว่า Adidas นะครับ เรื่องความหนึบ ความเหนียวอะไรของมัน ที่หลายๆคนชอบต้องชอบความหนึบอยู่แล้วใช่ไหมการใช้งานนะผมว่า มันตอบโจทย์ ได้ทีเดียวนะครับ คือโอเคมากนะครับ คือโอเคเลยแหละ แต่ว่า ความทนนะมันไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมใส่ไป2แมตช์นะครับ2แมตช์เท่านั้นก็คือไปอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะแบบ เราลุกเอามือไถลอะไรด้วยหรือเปล่า มันก็มีส่วนนะครับ แต่ว่า Adidas ผมก็เอาไปใช้เหมือนกันนะครับ มันก็มีจังหวะอย่างนี้ ซึ่ง Adidas นี่ผมใช้มา3ครั้งแล้วก็ ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ Adidas เนี่ย ถ้าใคร อยากใช้หญ้าเทียมอ่ะผมว่าผมแนะนำ Adidas มากกว่านะครับคือถ้าสมมุติอยากได้แบบว่า เราไม่ได้ เน้นเรื่องความทน ไม่ ขออภัยครับลิ้นพัน เราไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องความหนึบอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่ามองว่า Adidas อะตอบโจทย์มีความ หนึบ บ้างนะครับมันก็หนึบแหละมันระดับราคา Adidas มันก็ 3,800 ขึ้นถูกไหมมันก็โอเคในระดับแต่ว่ามันได้เรื่องความคงทนแล้วก็ได้กับ ทุกสภาพอากาศนะครับ ซึ่ง Nike เนี่ยผมว่าเหมาะกับหญ้าจริงมากกว่าสำหรับผมผมก็ รู้สึกว่า ถ้าให้แนะนำอ่ะ ผมอยากแนะนำเป็น Adidas หรือไม่ก็แบรนด์ไทย APD อะไรเงี้ยที่มันคงทนแบบโฟมทนนะครับซึ่งโฟมเนี่ยมัน หนึบมันโอเคอะแต่ว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่คือมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับผมนะครับ แล้วก็ เรื่องไซส์นะครับเรื่องไซส์ Nike เนี่ยจะมี ตอนที่ยุค Nike ตอน Grip 3 เวอร์ชันก่อนๆเนี่ย ประมาณ 2014 ถึง 17 เนี่ยประมาณเนี้ย จะมีปัญหาเรื่องไซส์ตรงที่ว่า ไซส์เนี่ย จะหลวมนะครับค่อนข้างหลวมนะครับ ผมใส่ไซส์ตอนนั้นผมสั่งผมเป็นคนมือ9เป็นคนมือ 8.5 นะครับผมใส่ได้ทั้ง 8 ทั้ง 9 คือใส่ไซส์ 8.5 ตอนนั้นรู้สึกว่าหลวมเหมือนใส่ 10 เลยนะครับ ก็ Nike ก็เลยเอาไปปรับตัวนี้มานะครับซึ่งปรับผมถามว่าปรับมาแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างรู้สึกว่า under นะครับเป็น under ไปซะงั้น under คือเราต้อง up ไซส์ขึ้นนะครับก็คือต้องเพิ่มไซส์1ไซส์ซึ่งอันนี้ผมใส่ 9 รู้สึกว่าแน่นนะครับกระชับคือแน่นแน่นปักเลย ก็แนะนำนะครับถ้าสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น 2019 ก็ ตั้งแต่โฉม 2018 มาเนี่ย 2017 2018 ขึ้นมาเนี่ยที่เป็น Neoprene แล้วนะครับแนะนำให้เพิ่มไซส์1ไซส์นะครับใครที่ใส่ 8 ก็ใส่ 9 นะครับใครที่ใส่ 9 ก็ใส่ 10 นะครับ มันจะค่อนข้างแน่นนะครับ ส่วน ข้อเสียนะครับที่ผมก็พูดไปนะครับสำหรับใครถ้าอยากได้ความคิดว่าอยากได้คุ้มๆทนๆก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะโฟมมันไปค่อนข้างเร็ว มันอยู่ที่วิธีใช้ด้วยนะแต่ผมเจอมาผมรู้สึกว่า มันไปเร็วกว่า ปกติครับปกติมันไม่เร็วเท่านี้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ การด้วยความที่มัน Nike เนี่ย เป็นมาทุก ได้ พูดได้ว่าคือเป็นมาทุกโมเดลเลยดีกว่านะครับ เรื่องปัญหาของการด้ายรันนะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมด้ายหลุดมา ด้ายมันจะรันครับ จะรัน รันแล้วไงก็คือมันก็ หลุดนะครับ ซึ่ง ตอนตัวเก่าอ่ะ ตอนที่เป็นโมเดลเก่าอ่ะ ตรงนี้ จะแง้มออกมาเลยครับ จะเปิด เพราะว่าด้ายมันรันออก ตอนนี้ยังนะ ผมยังไม่เจอปัญหานะ แต่ตอนนี้คือผม เจอพวกเป็นข้อมือมากกว่านะครับ ตรงนี้ ก็เป็นเห็นไหมด้ายมันรันออกมานะครับ เห็นไหมมันจะมีรอยด้ายรอยอะไรเนี่ย นี่ครับ รอยด้าย รันอะไรออกมานะครับ ก็คือปัญหาของ Nike นะครับ ซึ่ง คือก็อยากแนะนำว่าให้ใส่อย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ ใส่ไม่ต้องรีบนะครับ ถอดก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า มันพร้อมที่จะได้ มันพร้อมที่จะขาด ทำให้ มันโหวงออกมานะครับ เฉพาะตรงนี้กับตรงข้อนะครับ ตรงที่เป็นตรงข้อนะครับ ก็นี่แหละครับ Nike นะครับ ที่มารีวิวกันวันนี้นะครับ ก็ ผมหวังว่าจะเป็นการประกอบตัดสินใจนะครับ ในการเลือกใช้ถุงมือนะครับ คือ แล้วแต่ความชอบของทุกคนด้วยเนาะผมก็แค่อยากจะแนะนำว่า มันใช้แล้วเป็นยังไง ผมบอกเลยว่า Nike เป็นถุงมือที่ดี มากนะครับ ไม่ ดีอ่ะก็ ดีมากแต่ ส่วนผมรู้สึกว่าผมอะชอบแนวแบบว่าใช้แล้วมันคุ้มกับราคาที่เสียไปนะครับถุงตัวนี้น่าจะ จำไม่ผิดน่าจะอยู่ช่วง 3,000 ถึง 3,500 นะตัวเนี้ย คือเราเสียเงินกับ 3,000 อ่ะ เราก็อยากได้ทนหน่อยอ่ะ คือ มันต้องเป็นอยู่แล้วแหละครับไอการที่ถลอกอะไรเงี้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่า เอ๊ะมันไปเร็วไปไหมนะ เพราะว่า ผมใช้ Adidas มาหลายครั้งแล้วก็ กว่ามันจะอย่างเงี้ย มันยากนะครับมันกว่ามันจะถลอก มันค่อนข้างช้าถึงถลอก แต่ว่ามันไม่ถลอกเยอะเท่านี้นะครับ ก็คือ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆลองตัดสินใจ เพื่อนๆพี่ๆลองตัดสินใจดูว่า ซื้อเอาที่เราชอบครับ บางที เราก็ห้ามกันไม่ได้ความชอบกับความอะไรถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นถุงมือแบรนด์อะไรนะครับ ถ้ามีงบมีโอกาสก็จะมารีวิวใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย.